ส่องความน่ารักเอินเอิน ฟาติมา หลังลือเป็นหวานใจเจ้าขุนค่ะ มาทำความรู้จักกับสาวน่ารักสดใสสมวัยเอินเอิน ฟาติมา หรือที่รู้จักกันในนามเอินเอินเดอะสตาร์ไอดอลที่ในตอนนี้กำลังเป็นที่จับตามองว่าเป็นหวานใจของหนุ่มเจ้าขุนจักรพรรดิหรือเปล่า เพราะเจ้าขุนนั้นได้โพสต์ภาพรูปคู่สาวปริศนาที่เอามือปิดหน้าค่ะ แต่ชาวเน็ตตาดีมีคนคอมเมนต์บอกว่าสีเล็บของน้องเอินเอินดูจากแววตานั้นใช่เลย ซึ่งต่างพากันเดาว่าต้องเป็นสาวเอินเอินอย่างแน่นอนค่ะ แต่ใดๆก็ต้องรอเจ้าตัวออกมาพูด หรืออาจจะเป็นแค่การทำงานลุ้นกันต่อไปค่ะ สำหรับน้องเอินเอินนั้นปัจจุบันอายุ สิบแปด ปี กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยดุริยางค์ศิลป์ นักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล สาวน้อยเสียงใสน่ารักสดใส มีความสามารถครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นการร้อง การเต้น การเล่นดนตรี และการแสดงมากความสามารถจริงๆค่ะ